คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขสูตรคำนวณของลุงหมายนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเจ็ดห้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้จะเป็นของงวด วันที่หนึ่งกันยานะคะท่านผู้ชมตัวเลขในสามเหลี่ยมก็เข้าสี่ตัวสามตัวนะคะ ตัวเลขก็เข้าสามตัวนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเราไม่ได้จับคู่สามตัวนะคะ ก็ได้แต่ จับคู่สองตัวตัวเลขก็เข้านะคะเจ็ดห้าเต็มๆนะคะแล้วก็จะตรงกับอายุ ของลุงหมายด้วยนะคะลุงหมายอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะอันนี้จะออกตัวกลับนะคะเจ็ดห้านะคะ ก็ลุงก็ฝันได้แม่นมากนะคะท่านผู้ชมไอสูตรก็จะชนกันนะคะ งวดนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดก็จะโทรหาลุงกันนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะลุงหมาย
ลุงไม้บุกลูก
ลุงหมายอยู่ไหมคะพี่
ครับอยู่ครับผมมีอะไรครับ
อยู่ อยู่ไหนคะลุง
อยู่หลวงปู่สวงครับผม
โอ้ยแอดยังไม่ไม่ได้ไปเลยค่ะลุงว่าจะโทรมาถามตัวเลขของลุงค่ะ
เดี๋ยวผมโพสต์ลงไปตัว
ค่ะเห็นค่ะเพราะว่ามี เอฟ ซี ให้ตามให้ค่ะลุง
เอาเอาลงเลย
อ๋อเอาลงได้เลยบ่ลุง แล้ว
ลงได้เลย
ฝันดีไหมคะงวดนี้ลุง
ไอ้ตัวเน้นมัน ฮะ
งวดนี้ฝันดีไหมคะ
มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตอนแรกๆมันฝันดีอยู่ฝันก็ได้เมียสามคน
เอา
สงสัยจะถูกหวยสามตัว
<laughs> สงสัยค่ะลุงเนาะ
อืม
โอ้ฝันแปลกนะลุงเนาะ
ได้ ได้คำนวณน่าจะเข้าอ่ะงวดนี้
อ๋อน่าจะเข้าอีกเนาะลุงเนาะ
อืมผมผมก็รอเจ้าอยู่นะว่าเจ้าคิดว่าแต่เจ้าจะมา
โอ้ไม่ได้ไปเลยลุง โค้งสุดท้ายแล้วไม่ทันแล้วลุง
มิวมิวมิวเขามาโทรเอาไปผมส่ง ฮะ
เพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะลุงไม่ทันแล้วค่ะต้องโทรถามเอาค่ะลุง
โอ้ไม่ทันไม่เป็นไรโทรถามเอาลงไปก็ได้เพราะว่า ขออนุญาตแล้วเนาะ
คะ
ก็บอกแล้วลงไปเลย
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อไอ้มิวมิวมิว channel เขามาขอผมส่งไปให้เขาหลายวันแล้ว
ค่ะเขาก็ส่งมาให้ละอองต่อนั่นแหละแต่ว่าละอองยังไม่ได้ลงค่ะก็ต้อง
อ๋อ
อยากจะถามลุงก่อนค่ะลุง
ลงไปเลยเป็นไร
<laughs> อ๋อค่ะเน้นเน้นตัวไหนคะลุง
ครับ เน้นตัววงกลมให้เนี่ย
อ๋อเน้นสี่ศูนย์กับสี่เจ็ดเนาะลุงเนาะ
ผมเน้นไปสามตัวเลยนะวันนี้
อ๋อตัวไหนอีกตัวคะแปดเจ็ดใช่ไหมคะ
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
อ๋อ ค่ะเพิ่งเพิ่งเห็นในเฟซเมื่อกี้ค่ะ
ครับนั่นแหละผมว่าเอ๊ะ
อ๋อ ค่ะ
เห็นพี่น้องเห็นพี่น้องเขาอยากได้นะผมก็เลยโอนลงไป
อ๋อค่ะค่ะลุงก็มี
ตามตามผม
ก็มีเอฟซีให้ตามให้นั่นแหละค่ะ
อยากได้ก็เลย ครับครับ
งวดก่อนก็เข้าเต็มเต็มเจ็ดห้าเนาะลุงเนาะ
ครับเต็มเต็มเลย
โชค โชคดีเยอะไหมคะลุง
งวดนี้ก็ ฮะ
โชคดีไหมคะงวดที่ผ่านมาถูกเยอะไหมคะ
โชคดีโชคดีโชคดีแต่ก็ไม่เยอะโชคดี
โอ้ยดีใจด้วยค่ะลุง
โชคดีงวดนี้ก็โชคดีเลย
ค่ะ
เดี๋ยวโชคดีอีกงวดนี้
อ๋อค่ะลุง งวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมเนาะลุงเนาะ
ครับ ผมว่ามันจะเข้า
ค่ะ ลุงก็จับให้
งวดนี้คิดว่าจะเข้า
ค่ะ
ฮะ
ลุงก็จับให้หกหางเนาะลุงเนาะ
อาจารย์เขาเป็นคนจับให้ ครับหกหางเหมือนเดิม
ค่ะจะมีสี่ศูนย์สี่เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดแล้วก็สองสี่ค่ะลุง
ไอตัวไอตัวที่ชอบแรงก็คือสี่เจ็ด
สี่เจ็ดโอ้ยลุงคะตรงกับเลขพญาบึ้งเลยลุง
อืมสี่เจ็ดผมผมชอบมากอะสี่เจ็ด
ค่ะ แอดว่าจะซื้อเหมือนกันค่ะลุง
ครับ เพราะเป็น อืม ลองดู
ค่ะ
ขอขอให้โชคดีเด้อ
ลุงอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะลุง
ไอตอนนี้นะพูดอยู่นั่นนี่
ตอนนี้ละอองอัดคลิปเสียงอยู่ค่ะลุง
อาทิตย์เสียงอ๋อผมยังไม่รู้เลย
<laughs>
ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ที่ติดตามใหม่
ช่อง
ติดตามของละออง Channel
ช่องละออง ค่ะ
ครับ ของละออง Channel งวดนี้ก็ละอองไม่ไม่ได้มาที่ละสังขาร
ค่ะต้อง
วันนี้ผมอยู่ที่ละสังขารนั่นแหละก็ต้องขอบคุณ
อ๋อ
แฟนคลับที่ ถูกด้วยกันนะ
ค่ะลุง
แล้วงวดนี้ก็คงจะไม่ผิดหวังแหละเพราะว่ามั่นใจอยู่นะ
มี อ๋อมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะลุง
งวดนี้ก็มั่นใจอยู่ ฮะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะลุง
โอ้ก็คงจะเยอะเลยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้เพราะว่าฝันว่าฝันว่าได้แฟน
อ๋อ
สามคน
อ๋อแล้วตีเป็นตัวไหนเนาะฝันว่าได้แฟนสามคน
ไม่รู้เลยเพราะว่าผมก็ตีหวยคำนวณนั่นแหละตีหวยคำนวณเพราะว่ามัน
อ๋อ
น่าจะเข้าอ่ะ
อ๋อค่ะลุงเนาะ
ลองลอง ลองลองลองท่าน แฟนคลับก็ลองจับจับดูจับจับตัวในวงกลมมันน่าอาจจะน่าจะถูกสามตัวนะแต่มัน ผมคิดว่ามันน่าจะเข้าสามตัว
ค่ะลุงก็ไม่แน่เนาะเพราะว่างวดก่อนก็เข้าสามตัวแต่ว่าแต่ว่าเราไม่ได้จับคู่สามตัวเนาะลุง
ครับ ครับ ครับผม
อ๋อเสียดายค่ะลุง
ก็อยากให้ ก็ก็อยากให้เน้นไปที่ไอ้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 ตัววงกลมก็ให้เน้นเยอะๆหน่อย
อ๋อค่ะ
คงน่าจะโชคดีแหละงวดนี้
ค่ะตัวที่เน้นคือสี่ศูนย์
เพราะว่า
สี่เจ็ด แปดเจ็ด สามหางเนาะลุงเนาะ
ครับครับให้เน้นไปสามตัว
ค่ะ เดี๋ยวจะลองดูค่ะลุง
สามตัว ไม่แน่อาจจะเข้าทั้ง ข้างล่างข้างบนนะ
โอ้ยสาธุค่ะลุงเนาะ
<laughs> ก็มั่นใจงวดนี้มั่นใจกว่างวดที่แล้วอีกไง
<laughs> อ๋อมั่นใจกว่าเดิมเนาะ
งวดงวดที่แล้วไม่ค่อยมั่นใจครับ แต่ว่ามัน
ค่ะ
ได้เลขมามันก็ฝันเลยอย่างนี้นะก็เลยว่า
อ๋อ
น่าจะเข้าหวยนี้
ค่ะลุง
ก็พอดีมิว channel ก็โทรมาหาพอดีก็เลยให้ไป ผมก็คงจะเน้นนั่นแหละสี่เจ็ดนั่นแหละสี่เจ็ดนะผมก็คงจะแทงไปใต้ดินบ้าง
อ๋อ อ๋อค่ะลุง
เพราะว่า หวยหวยลอตเตอรี่ผมหมดนะสี่เจ็ดครับ
อ๋อค่ะ
เขาเอาไว้ก็ไม่อยู่แล้วเขาแย่งซื้อไปหมด
<laughs>
แล้ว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 ละอองได้อะไรวันนี้
จ้า ก็เอาพญาบึ้งก็ได้สี่เจ็ดเหมือนกันนั่นแหละลุง ก็ตัวเลขชนกันเลยค่ะ
อ๋อตรงตรงกันนั่นแหละ
ค่ะเพราะว่าเอา
ครับครับ
เอาสองที่ก็ได้ตัวเดียวกันเลยค่ะ
สี่เจ็ดครับ
ค่ะ
อู้มาก มาก ครับชอบ
ก็ไม่แน่เนาะลุงเนาะ
ชอบเช่นกันเลย
จ้า
อ่า
เดี๋ยวจะแทงเหมือนกันค่ะลุง
ถ้า ถ้าวิ่งถ้าวิ่งก็วิ่งเน้นไปที่ เน้นไปที่เลขเจ็ดได้งวดนี้
อ๋อวิ่งเจ็ดใช่ไหมคะ
วิ่ง ตัวเดียวเลย
อ๋อวิ่งเจ็ดบนล่างเนาะลุงเนาะ
ครับ ครับวิ่งเจ็ดบนล่างน่าจะมี
วิ่ง เจ็ดบนล่างเนาะ
แต่แต่มันเคยให้ถูกนะวิ่งนะวิ่งเคยให้ถูกบ่อยนะ แต่ไม่ได้บอกอยู่สองงวดแล้ว
ค่ะ อ๋อ
สุดท้ายนี่ก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะ
ค่ะ
เอาแค่นี้เนาะ
ค่ะลุง
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ แฟนคลับของละออง channel และก็มิว channel ก็ให้โชคดีทุกคนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ก็ขอวิงวอนทางหลวงปู่ก็โอ้ย บารมีหลวงปู่ก็ให้ช่วยลูก ที่เป็น แฟนคลับของละอองก็ให้ช่วย ทำหวยให้ถูก
ค่ะ
ให้หวยให้เข้าเพราะว่าตอนนี้ก็มาอยู่ที่หลวงปู่นั่นแหละเหมือนเดิม
อ๋อค่ะ
ก็คงจะเข้าแหละอยู่ที่เดิม
จ้าปู่โอ้ค่ะ <laughs> ลุง
ก็ตาหลวงปู่จะว่าหลวงปู่นะ
เออค่ะแอดก็ขอบ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะแอดก็ขอบคุณลุงมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel